สวัสดีค่ะพี่น้อง FC น้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ล่าสุดนะคะ สาวเนยอีสานคาบข่าวเอง ก็ได้มีโอกาสไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่สะดุดใจมากๆของน้องฮักแพงนะคะ เพราะว่าน้องทั้งพูดไปแล้วก็น้ำตาไหลไปคลิปนี้นะคะต้นฉบับหายังบ่เจอขนาดจะประมาณช่วงหลายเดือนแล้ว แต่ว่าไปเห็นทาง FC ได้มีการเอามาลงนะคะ บอกว่าถึงความแบบหนูสู้ด้วยตัวเองมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ขอชื่นชมความพยายามของหนูนะครับ น้องฮักแพงเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้นะคะเพิ่นเป็นการตัดต่อมาแล้วก็มาใส่เสียงเพลงบ่สามารถเปิดเสียงเพลงให้พี่น้องฟังได้ แต่หลังจากที่สาวเนยได้ไปจับใจความมาประมาณ 2 นาทีนะคะ ที่น้องเว้านะคะเว้าไปแล้วน้ำตาน้องไหลไปด้วย น้องพูดและน้องน้ำตาไหลไปด้วยพร้อมๆกันกับความพยายามของน้องคนนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับน้องฮักแพงวรัญญานะคะ ช่วงวรัญญาพรเนาะช่วงนี้น้องก็ได้แบบผันโตอ่ะจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ย้ายน้องมาอยู่วงน้อยสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าวงลำเพลินฝังเพชรนั่นเองค่ะ ที่เพิ่งเปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา และบัดที่นี่สำหรับน้องฮักแพงนะคะพ่อใหญ่มาอยู่วงใหม่เพิ่นก็ได้ให้น้องเป็นแดนเซอร์นำแล้วก็เป็นหมอลำนำเป็นลำเรื่องนำน้องมีบทบาทเยอะมากๆในหมอลำฤดูกาลที่ 1 ของวงที่ 2 แล้วบัดที่นี่ก็มีคนบูลลี่น้องต่างนานาว่าได้เป็นแดนเซอร์ เป็นได้แค่แบบแดนเซอร์ทำไมแบบเหมาะสมแล้วที่ได้เป็นแดนเซอร์เป็นดราม่าเยอะแยะมากมายจากการที่เหตุข่าวน้องมาแล้วน้องก็พยายามเห็นความพยายามของน้องน้องก็เป็นสาวร้อยเอ็ดเนาะน้องมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอายุน้องก็ยังไม่เยอะ10ปลายๆอายุ10ปลายๆแล้ว ความพยายามบางคนมาเห็นน้อง เพียงแค่เนี่ยเพิ่งมาเห็นเพิ่งมารู้จักคำว่าฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหูจักน้องครั้งแรกบ่มักน้องแหละแต่บางคนที่เป็น FC รู้จักน้องแบบไปค้นประวัติน้องมาว่าน้องนี่ผ่านหยังมาแน่น้องก็ลำบากบ่แพ้ผู้ใดค่ะพี่น้องอีหลีสำหรับน้องฮักแพงนี่บ่ลำบากบ่แพ้ผู้ใดเลยที่กว่าสิมาถึงซุมื้อนี้นะคะ เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ป.5 ค่ะพี่น้อง ตอนนี้อายุถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 17 นะคะ 17 18 นะคะคันผิดก็ต้องขออภัยนำนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ถือว่าหลายปีแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะนี่เป็นเนี่ยค่ะพี่น้องเขาอยากปิดเสียงให้พี่น้องเบื้องหน้าตาของน้องนะคะ นี่คือ คลิปที่น้องออกมาพูดนะคะ พี่น้องก็คือน้องก็บอกว่าน้องน่ะ ขอไปอยู่นำวงหมอลำซิ่งพี่ตาผู้จัดการว่าสิผู้จัดการของน้องเป็นวงของพี่ต้าแล้วขอไปอยู่วงหมอลำซิ่ง ตั้งแต่ป.5 แล้วเขาก็บอกว่ามาเป็นแดนเซอร์ก่อนตะกี้ก็สิมาเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยก็เป็นแดนเซอร์ก่อนคือกันเพิ่นก็ว่าจังซี่แล้วน้องก็ได้เป็นแดนเซอร์ตั้งแต่ป.5 เป็นจนถึงประมาณม.3 ค่ะพี่น้องป.5 ถึงม.3 ประมาณ5ปีเต็มๆกับการเป็นแดนเซอร์ของน้อง และบัดที่นี่ก็น้องที่จะแบบมาเป็นหมอลำไหนน้องแบบสู้ชีวิตมากการเป็นแดนเซอร์เพราะว่าน้องแบบคิดน้อยใจเคยน้อยใจว่า เอ้าทำไมฉันมาขออยู่กับวงหมอลำซิ่งทำไมฉันถึงได้เป็นแดนเซอร์ตอนนั้นด้วยความน้อยใจของเด็ก เพราะว่าอยากเป็นหมอลำความฝันสูงสุดของน้อง ก็คือการได้เป็นหมอลำนั่นเองค่ะ พี่น้องน้องสู้กับเจ้าของมาตลอด และบัดที่นี่เวลาผ่านมานะคะน้องก็บอกว่าวันนี้มื้อนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยน้องสามารถทำได้แล้วน้องว่าสิลาได้เป็นแบบหมอลำเต็มตัวแล้ว ได้เป็นแดนเซอร์พร้อมน้องว่าจังซี่ค่ะพี่น้องได้เป็นหมอลำเต็มตัวตามฝันแล้วแบบกว่าจะแบบมีทุกวันนี้ได้เนี่ยนะคะพี่น้องก็ซิมีมื้อนี้ได้น้องบอกว่าเห็นไหมนี่คือช่วงที่น้องดีใจนะว่าน้องก็คือตอนนี้น้องก็ได้เป็นหมอลำเต็มตัวได้เป็นแบบหมอลำแล้วตามที่ฝันไว้จากที่แบบสู้มาด้วยตัวเองแล้วก็บอกว่ามีเป็นหมอลำไม่พอนะคะ แล้วก็ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักแล้วก็คอย support น้อง จนถึงทุกวันนี้น้องว่าสิค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในคลิปใครอยากดูเสียงน้องอ่ะใครอยากฟังเสียงน้องก็เข้าไปดูได้นะคะ มันก็ต้นฉบับมาจากมักฟังล่ำ Channel ค่ะพี่น้องเพิ่นได้เอามาลงเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้องเนี่ยก็คือความพยายามของเด็กคนนี้ ฟังไปน้ำตาสิไหลเป็นน้ำเพิ่นคือความพยายามของเพิ่นเนาะตั้งป.5นะเด็กน้อยป.5บางคนโอ้ยเล่นเฮียนน้อยอยู่น้องก็แบบอยากเป็นลำซิ่งไปขออยู่นำเพิ่นเพิ่นก็ให้ไปเป็นแดนเซอร์ก่อน5 ปีเต็มๆค่ะจนฮอดม.3กว่าสิได้มาเป็นนักร้องกว่าสิเป็นนักร้องแล้ว เพราะว่าไต่เต้ามาเรื่อยๆยอมเปลี่ยนกับผู้นั้นผู้นี้อยากแบบอยากให้เจ้าของขึ้นไปร้องบ้างแบบ เพื่อที่จะไต่เต้าตัวเองจนมาเป็นหมอลำได้ถึงทุกวันนี้นะคะบ่แม่นว่าน้องสิเข้ามาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เป็นเด้พี่น้องใช้เวลานี่บ่แม่นหน่อยๆปี แล้วหลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะคะ แล้วก็แอดมินก็บอกว่าแอดยอมรับเลยว่าตัดต่อคลิปไปน้ำตาซึมไปด้วย รับรู้เลยว่าเด็กคนนี้ต้องพยายามแค่ไหนต้องสู้แค่ไหน เพื่อให้มาเป็นหมอลำ อันนี้เป็นคำที่แอดมินเพิ่นได้มาคอมเมนต์และมี FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็บอกว่าเบิ่งคลิปนี้ยามใดแม่กันน้ำตาออกตลอดเลยลูก อีหลาเออ อีหลาลักไปสมัครแดนเซอร์เองแต่อยู่ป.5บ่บอกพ่อแม่ไปทำงานเองโดยพ่อแม่บ่รู้ทุกอย่างอีหลาลักพ่อแม่ทำทั้งหมดเพื่อให้เงินเพื่อหาเงินเรียนเองโดยบ่อยากรบกวนพ่อแม่ อีหลาเก่งหลายลูกมื้อนี้อีหลาสู้มาได้ขนาดนี้แล้วอีหลาเก่งหลายลูกแม่ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในอนาคต ขอให้พ่อแม่ฮักอีหลาหลายๆมาสิค่ะพี่น้องขอให้ดังๆ ปังๆ ประสบความสำเร็จ นี่คือคำที่ FC มาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่า กว่าจะผ่านมาได้หนูเก่งมาก แล้วยิ่งมาตอนอยู่วงต้องเจอพวกผู้ใหญ่ประสาทแดกนะคะ ตามแซะตามบูลลี่น้องอีก หนูผ่านมาได้หนูโคตรเก่งเลย ความอดทนความขยันของหนูจะพาหนูประสบความสำเร็จอดทนไว้นะ สักวันต้องเป็นวันของหนูแน่นอน เออ จะไม่ให้พ่อพ่อแม่แม่รักหนูได้อย่างไรนะคะ ก็หนูน่ารักขนาดนี้ แถมเก่งอีกด้วยสู้นะฮักแพงพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนู ขนาดร้องไห้ยังน่ารักเลย ทำให้แม่น้ำตาไหลตามลูกเลยสงสารมากๆ เด็กน้อยหัวใจเพชรก้าวพัฒนาไปสู่ฝันนะคนเก่งความสำเร็จรอหนูอยู่ เนี่ยพี่น้องก็คือ FC หลายๆคนเนี่ยให้กำลังใจน้องหลายอีหลีค่ะ ไม่เคยแบบ เข้าใจแล้วว่าทำไมฮักแพงเนี่ย ฮักแพงก็เป็นคนหนึ่งที่มีฐาน FC หนาแน่นอยู่นะ ถึงสิมีคนบ่มักน้องหลายก็ตามแต่ แต่ว่าคนที่ฮักน้องน่ะหลาย เพราะว่าฮู้ไงว่าน้องน่ะสู้มาส่ำใด น้องน่ะกว่าสิมีมื้อนี้ได้บ่ โอ้ บ่ธรรมดาเลย แล้วสาวเนยก็เห็นพัฒนาการของน้องตั้งแต่เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆ จนถึงมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย สาวน้อยลำเพลินโชว์น้องได้รับเป็นโชว์เอิ้นอ้ายแหน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขานะคะพี่น้อง ประมาณเนี่ย เพลงจำชื่อเพลงบ่ได้ มาที่นี่เอิ้นอ้ายแหน่เด้อยามเธอมีแฮงนำเขาประมาณนี้นะคะพี่น้อง แล้วโชว์ของน้องคือการเต้น การแสดงของน้อง สปิริตของน้องคือพัฒนาการขึ้นเยอะมาก FC ก็พากันเว้าหลายนะคะ สำหรับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นลำเรื่องของน้องก็ได้ลำเรื่อง การแสดงต่างๆของน้องนะคะ ถือว่าเฮ็ดได้ดีมากๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าแบบสู้ๆค่ะ FC ให้กำลังใจน้องหลายอีหลีนะคะ ดูไปก็สงสารเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องอดทน บวกกับความขยันไม่ท้อ สู้มาจนได้เป็นหมอลำวงใหญ่ หมอลำวงใหญ่นะคะ ถึงได้เป็นแบบ อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวเด่นถึงขนาดแบบดังเปรี้ยงป้าง แต่ความภูมิใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกวันนี้น้องก็มีฐานแฟนคลับของน้อง และน้องก็ยังมีคนรัก น้องยังมีคนคอยสนับสนุนน้องอยู่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากแดนเซอร์ลำซิ่งนะคะ แต่ ป.5 จนตอนนี้ได้เป็นหมอลำ คณะหมอลำวงใหญ่ระดับต้นๆของประเทศไทย ก็ถือว่ายินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของน้องฮักแพงนำค่ะ